สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่ติดตามช่องรันมาคุยกับอาจารย์รันนะคะ วันนี้เราจะมาคุย ในเรื่องของดวงนะคะ ชาวลัคนามังกรนะคะ หรือชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจริงๆเนี่ยด้วยพื้นดวงเองก็เป็นคนที่ต้องอดทนนะคะ ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนอยู่แล้วนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ ปีหน้านะคะ ต้นปีหน้าเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะทำอะไรใหม่ๆบ้างนะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จเรื่องงานทุกอย่างเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนี่ก็อยากจะเปลี่ยนให้ได้มากที่สุดนะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยดวงเองนะคะ ณ ตอนนี้มันเป็นแค่ความคิดเนาะมันพอคิดไปแล้วมันก็ติดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะด้วย เรื่อง เงิน เรื่อง ความรู้ เรื่องประสบการณ์อะไรต่างๆนะคะ ที่เหมือนกับว่า คิดอยากจะทำ คิดอยากจะเปลี่ยนนะคะ แต่มันก็ติดปัญหาหลายๆด้านนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ มันก็เลยทำให้แบบได้แค่คิดเนาะ แล้วมันก็ยังไม่ได้ก้าวอะนะคะ ทีนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากดวงเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวการเงินของคุณเองก็ได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆก็จริงนะ แต่มันก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะคะ กับการหาเงิน นะ แต่ว่า ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ สักประมาณหลังกุมภาไปแล้วอะนะ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เท่าที่เห็นขึ้นมาเนี่ย การเงินก็มีเงินเพื่อแก้ปัญหานะคะ การเงินยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากในปีนี้นะ น่าจะต้องรอหน่อยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ช่วงนี้ก็ขยันอดทนซื่อสัตย์ประหยัด ตามคอนเซปต์ของชาวลัคนาราศีมังกรไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของงานค่ะ ในเรื่องของงานชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ย จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆนะ จริงๆเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ว่าก็ยังคิดอีกที่จะอยากจะทำอะไรเพิ่ม หรืออยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานไปเลย บางท่านนี่คือแบบเปลี่ยนงานเปลี่ยนแนวไปเลยนะคะ แต่บางท่านก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม มันเหมือนยังติดอยู่ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในตอนนี้นะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงมกราวันที่1ถึง15เนี่ยแหละนะคะ ส่วนพอมาช่วงกลางปี กลางเดือนขอโทษจะกลางปีทุกทีเลย นะคะ จะรีบไปไหนนะคะ เพิ่งยังไม่ถึงต้นปีเลยเนาะ ทีนี้พอมาช่วงกลางเดือนกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ด้วยเนื้องานของคุณเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าพื้นฐานดีกว่าพื้นฐานของชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยก็อย่างที่บอกคอนเซปต์ก็คือขยันประหยัดอดทนสู้ดิ้นรนฟันฝ่าอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้วนะคะ ยิ่งกว่าสีทนได้อีกนะพร้อมรับทุกสถานการณ์ก็มีความเข้มแข็งอดทนดีไม่ว่าคุณจะทำงานในด้านไหนก็ตาม ก็ ประสบความสำเร็จดีนะแต่มันต้องใช้เวลามันอาจจะช้ากว่าชาวลัคนาราศีอื่นๆหน่อยอาจจะต้องเหนื่อยอาจจะต้องเครียดอาจจะต้องมีความกดดันนะคะในช่วง เดือนมกรานี้นะคะเดี๋ยวพอกุมภาไปเนี่ยกดติดตามไว้นะคะมันจะมีสิ่งดีๆเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงต้น 1-15 เนี่ยก็ อาจจะคิดไปก่อนเนาะคิดแล้วติดปัญหาก็พยายามหาทางออกนะคะทางไหนดีก็ไปทางนั้นก่อนลองดูนะคะแต่พอมาวันที่15แล้วเนี่ยหลัง15ไปแล้วเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายไอ้สิ่งที่เราคิดที่เราวางแผนเนี่ยมันเริ่มแบบเหมือนกับ ก่อร่างสร้างตัวเนาะ มันเริ่มแบบตกผลึกว่าเอ้ยเราควรจะต้องไปแนวทางนี้ก่อน อะไรเงี้ยด้วยความไม่พร้อมอะไรหลายๆด้านนะคะแต่ก็ มันก็เห็นเงินนั่นแหละในสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของอันนี้คืออาจารย์พูดแบบรวมๆกว้างๆเลยเนาะทั้งตัวตนทั้งดาวการเงินการงานนะคะภาพรวมเลยการติดต่อพูดคุยเจรจาอาจจะมีติดขัดติดปัญหาบ้างนะคะในช่วงนี้นะน่าจะรอสัก หลังพฤษภาไปแล้วนะคะการติดต่อพูดคุยเจรจาประสานงานอะไรเงี้ยถึงจะดีขึ้นนะคะช่วงนี้พูดคุยอะไรก็ระมัดระวังไปก่อน ประมาณมิถุนาคือไม่ใช่ไม่ให้คุยเลยนะคะคุยได้แต่ต้องระวังคำพูดนะคะ สักประมาณมิถุนาไปแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาอะไรเงี้ยจะเริ่มดีขึ้นนะจะเริ่ม smooth ขึ้นคุยอะไรกับใครไปแล้วก็รู้สึกไม่ติดขัดนะคะราบรื่นมีคนช่วยมีคนสนับสนุนมากขึ้นนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ประมาณนี้ในเดือนมกราคมนะคะ ก็ อวยพรให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในสิ่งที่คิดแล้วกันนะคะอันไหนที่ติดปัญหาก็ตัดออกอันไหนที่พอทำได้ก็ทำไปก่อนในช่วงนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะฝากกดติดตามในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ